อยู่ต่อนะครับอาจารย์เมื่อวานนี้เราค้างกันไว้
ครับ
นะครับว่า เมื่อวานเราเล่ากันเนี่ยถึงที่มาที่ไปของปัญหาที่มันเกิดขึ้นในตะวันออกกลางและทำไมอยู่ๆเนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับก็เหมือนกับว่าลดบทบาทของตัวเองด้วยรวมถึงซาอุดิอาระเบียนั้นเริ่มที่จะมองเห็นว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่เคยรับปากว่าจะช่วยดูแลความมั่นคงแลกกับพลังงาน
อืม
ครับ
จากซาอุเนี่ยนะครับแต่ตอนหลังเนี่ย ซาอุมองว่าสหรัฐเนี่ยก็ไม่ได้จริงใจจริงจังในการที่จะดูแลความมั่นคง
ครับ
ตรงนี้หรือเปล่าครับอาจารย์ทำให้เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้จีนนั้นเนี่ยเข้ามาสร้างบทบาทในภูมิภาคนี้มากขึ้น
ใช่ครับคือจริงๆแล้วผมคิดว่าจีนเนี่ยเล็งเห็นแล้วนะฮะว่าบทบาทของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคตะวันออกกลางคงไปไม่ได้ไกลเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามา
ครับ
take side
ครับ
นะฮะ แต่ว่าผลประโยชน์ของจีนเนี่ยก็คือว่าประเทศสองประเทศนี้คือซาอุดิอาระเบียกับอิหร่านเนี่ยเป็นประเทศใหญ่
ค่ะ
เป็นสองประเทศที่จีนต้องการให้สานความสัมพันธ์ระหว่างกันเนื่องมาจากว่า ทั้งสองประเทศนี้เนี่ยป้อนน้ำมันให้กับจีนนะครับ
มีผลประโยชน์กับจีน
ใช่ฮะถ้าสมมุติว่าสองประเทศนี้ทะเลาะกันเนี่ยมันก็ทำให้ผลประโยชน์ของจีนเสียหาย
อืม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือปัจจัยสำคัญแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ตะวันออกกลางเป็นเส้นทางการขนส่งสินค้าของจีน
เส้นทางสายไหมใหม่
ใช่ครับBRI นั่นก็อีกเรื่อง
ครับ
ค่ะ
หนึ่งนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจีนก็ต้องการให้ตะวันออกกลางเป็นแหล่งกระจายสินค้าของตัวเอง
ครับ ครับ
และต้องการใช้เส้นทางทางน้ำของตะวันออกกลางเนี่ยเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อการค้า
ครับ
นะฮะก็ BRI นั่นแหละนะครับก็
ครับ
ผมคิดว่านี่คือมุมมองของจีนแล้วเขาก็เห็นนะฮะว่าขณะนี้เนี่ยมันเกิด ช่องว่างทาง อำนาจในภูมิภาคตะวันออกกลาง
ครับ
คืออย่างที่เราเรียนไปเมื่อวันก่อนนะครับว่า สหรัฐอเมริกาลดบทบาทของตัวเองในภูมิภาคแล้วก็ให้ความสำคัญกับเอเชียแปซิฟิกตรงนี้
คือจะไปปิดล้อมจีน
ใช่ครับ
ที่อินโดแปซิฟิก
ใช่ครับ
แบบนี้ผมพูดได้ไหมอาจารย์ว่าโดนจีนตลบหลังที่ตะวันออกกลาง
ใช่เลยครับ
อืม
พอจีนเห็นอย่างนี้ก็เข้ามาตลบหลังเลยแต่
ค่ะ
ครับ
ว่าการตลบหลังนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วน
ครับ
อืม
มันเกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้ว
ค่ะ
จีนเข้าไปแผ่อิทธิพลทางเศรษฐกิจในภูมิภาคตะวันออกกลางรวมถึงวัฒนธรรมด้วย
ครับ
อืม
ตอนหลังเนี่ยเราจะเห็นสถาบันขงจื๊อสถาบันภาษาของจีนเนี่ยมีอยู่ทั่วในภูมิภาคตะวันออกกลาง
ครับ
แล้วก็ จีนก็ได้รับการยอมรับจากคนในภูมิภาคตะวันออกกลางด้วยนะเพราะว่าเขาเข้าไปในลักษณะที่ค่อนข้างที่จะสร้างสรรค์
ค่ะ
ครับ
ไม่นำความขัดแย้งเข้าไปในภูมิภาคตะวันออกกลาง
เข้าไปทำมาค้าขายเข้าไปแล้วเป็นมิตร
ใช่ครับ แล้วก็ จีนก็เดินเกมในลักษณะที่พยายามที่จะ แก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับซาอุดิอาระเบียแต่ว่า ไม่โฉงฉาง
ครับ
คือไม่พูดก่อน รอให้มันประสบความสำเร็จก่อน
ค่ะ
แล้วอยู่ๆเนี่ยก็
นะ
มีข่าวออกมาเลย นะฮะว่าเป็นการประชุมลับกันที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน
ใช่ครับ
แล้วเอาหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงของสองประเทศมานั่งแล้วก็เซ็นสัญญาระหว่างกัน
ใช่
บอกว่าสองประเทศนั้นเนี่ยจะจับมือทางการทูตไม่เกิน2 เดือนจะมีเอกอัครราชทูตเนี่ยไปประจำการระหว่างกัน
ใช่ครับ
อันนี้เนี่ย ผมถามแบบเป็นแบบหยาบเลยนะอาจารย์ขออภัยนะเป็นการตบหน้าสหรัฐไหม
แน่นอนนะครับคือ ภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยเป็นภูมิภาคที่อำนาจของสหรัฐอเมริกาถูกสถาปนาขึ้นมายาวนาน
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วย้อนกลับไปนับตั้งแต่สงครามเย็น
ครับ
หลังสงครามเย็น หลังสงครามอ่าวเปอร์เซียในปี 1990 เนี่ยสหรัฐอเมริกาได้นำกองกำลังของตนเองเข้ามาประจำการอยู่ในกลุ่มประเทศในอ่าวเปอร์เซียที่ร่ำรวยน้ำมัน
ครับ
แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่ สหรัฐอเมริกาประสบความสำเร็จในการดำเนินนโยบายต่างประเทศ
ค่ะ
สามารถที่จะแผ่กระจายขยายอำนาจเข้ามา แต่ว่า 20 ปีให้หลัง นะปรากฏว่า วันนี้จีนเข้าไปตลบหลังแล้วก็
ครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าการเจรจาการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้เนี่ยเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาสหรัฐอเมริกา
ครับ
แล้วก็เกิดขึ้น ในช่วงเวลาที่สหรัฐอเมริกาพยายามที่จะเข้ามาในภูมิภาคตะวันออกกลางโจไบเดนเข้ามาคราวที่แล้วในซาอุดิอาระเบียบอกชัดเจนว่า ตัวเองกำลังจะกลับเข้ามาอีกครั้งในภูมิภาคตะวันออกกลางสหรัฐอเมริกาจะไม่ไปไหนในภูมิภาคตะวันออกกลางแต่ว่าซาอุดิอาระเบียกับอิหร่านกลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างกันภายใต้ตัวกลางที่เป็นประเทศจีน
อืม ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยมันทำให้ ผมคิดว่าสหรัฐอเมริกาก็ค่อนข้างเสียหน้า
ครับ
นะฮะแล้วก็มันทำให้โลกเห็นว่าวันนี้จีนแสดงบทบาทมากยิ่งขึ้นในภูมิภาคตะวันออกกลางซึ่ง นักวิชาการเขาบอกว่ามันเป็นสัญญาณหนึ่งของการ เปลี่ยนระเบียบโลกใหม่
อืม
ก็คือ คุณผู้ชมเนี่ยถ้าตามรายการผมมาตั้งแต่ต้นเนี่ยเราก็จะพูดเรื่องของระเบียบโลกใหม่เนี่ย
ค่ะ
มาบ่อยครั้ง
ครับ
อันนี้คือจุดเริ่มต้นได้ไหมอาจารย์
น่าจะเป็นจุดเริ่มต้น ที่สำคัญ
ในการ ครับ
นะฮะคือมันเป็นสัญญาณอันหนึ่งที่สำคัญนะเพราะว่า
ครับ
เราเห็นความขัดแย้งใน ตะวันออกกลางเนี่ย ปัญหาที่สำคัญเลยคือปัญหาความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับซาอุดิอาระเบีย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่มีใครที่ คาดฝันนะว่าไอ้สองประเทศนี้เนี่ยจะมาฟื้นฟูความสัมพันธ์กันได้ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหมันมีความขัดแย้งกันมานานมาก การที่จีนเข้ามาเป็นตัวกลางได้เนี่ยแสดงว่าโอ้โหอิทธิพลของจีนเนี่ยมีอยู่สูงมากแล้วบทบาทของจีนได้รับการยอมรับตรงนี้เนี่ยมันทำให้คนมองเห็นว่าระเบียบโลกมันกำลังจะเปลี่ยนไปจริงๆ
ครับ หลังจากนี้เนี่ยถ้าเมื่อมันเป็นจุดเริ่มต้นของระเบียบโลก มันจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกนี้อาจารย์
ผมคิดว่าการแข่งขันกันระหว่างขั้วอำนาจเก่ากับขั้วอำนาจใหม่ในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยก็จะสูงมากยิ่งขึ้น
ขั้วอำนาจเก่าก็คือสหรัฐอเมริกากับ
สหรัฐอเมริกา
ค่ะ
อาจจะมีตะวันตกบรรดาพวก G7 นะครับพวกสหภาพยุโรปเข้ามาร่วมด้วย
ใช่ครับ ฮะ
นะฮะกับขั้วอำนาจใหม่ที่นำโดยจีนรัสเซีย
ใช่ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน
การแข่ง
กลุ่มประเทศอ่าวเปอร์เซีย
ครับ
คือเวลาเราพูดถึงตะวันออกกลางเนี่ยนะฮะ
มันใหญ่
พี่สัพพลาพรครับมันใหญ่ มันรวมถึง ประเทศต่างๆที่อยู่แถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนด้วย
ครับ
ที่มีปัญหาสงครามซีเรียอะไรต
ค่ะ
ซี่เรีย
างๆเหล่านี้
ครับ
อิรักอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ว่า ไอ้ดินแดนที่มันมีเสถียรภาพและสำคัญในปัจจุบันเนี่ยมันคือหัวใจของมันอยู่ที่กลุ่มประเทศ
สำคัญ
GCC
อ่าวอาหรับกลุ่มอ่าวอาหรับ
นะฮะเพราะฉะนั้นนับจากนี้ต่อไปเนี่ยน่าสนใจว่าไอ้กลุ่มประเทศ
ครับ
GCC ตรงนี้เนี่ยมันจะมีการแข่งขันของมหาอำนาจเข้มข้นมากน้อยขนาดไหน
อาจารย์ครับคือจำกันได้เนี่ยเมื่อปลายปีที่ผ่านมาประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนเนี่ยเดินทางไปร่วมประชุมกับกลุ่มประเทศอ่าวอาหรับ6ประเทศ
ใช่ครับ
นะครับแล้วมีพอยต์หนึ่งที่สื่อรายงานเอาไว้เนี่ยเป็นกรอบข่าวเล็กๆว่าผู้นำจีนเนี่ยเสนอให้กลุ่มประเทศอ่าวอาหรับเนี่ยทำสัญญาซื้อขายน้ำมันกับจีนซึ่งจีนเนี่ยต้องถือว่าเป็นผู้เล่นรายใหญ่ที่สุดของโลก
ครับ
ให้ทำสัญญาซื้อขายเป็นเงินหยวน ตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นประเด็นสำคัญเรื่องของการเปลี่ยนระเบียบโลกด้วยไหม
ครับถึงแม้ว่าจะมติอันนี้จะยังคลาคลาซังอยู่คือยังพูดคุยยังต่อรองเจรจากันอยู่เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะแต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ
ครับ ยังแค่เป็นจุดเริ่มต้น ครับ
นะผมคิดว่าขณะนี้เนี่ยกลุ่มประเทศในตะวันออกกลางในอ่าวเปอร์เซียเนี่ยก็ยังต้องรอดูนะฮะว่าการขับเคี่ยวแข่งขันกันระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกามันจะเป็นไปในทิศทางไหน
ครับ
นะถ้าสมมติว่า มันเห็นเป็นสัญญาณว่าจีนก็คงจะขึ้นมาอย่างแน่นอนเนี่ยนะครับผมคิดว่าไอ้เรื่องของการตกลงในเรื่องของการซื้อขาย น้ำมันเป็นหยวนหรือเป็นสกุลอื่นๆนอกเหนือจาก US ดอลลาร์เนี่ยมันก็คงจะเป็นไปได้
ครับ
นะครับ
จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอยากจะให้อาจารย์เนี่ยช่วยวิเคราะห์เนี่ยครับว่า วันนี้เนี่ยตอนนี้ที่เราคุยเนี่ยเราโฟกัสแต่ตะวันออกกลาง
ครับ
แต่อย่าลืมนะครับว่าโลกนี้เนี่ย คนมุสลิมนั้นเนี่ยไม่ได้มีอยู่ที่ตะวันออกกลางเพียงอย่างเดียว ทั่วทั้งโลกนั้นเรามีชาวมุสลิมเนี่ยเกือบ 2,000 ล้าน
ครับ
ค่ะ
มันจะเกิดอะไรกับ กลุ่มมุสลิมทั่วทั้งโลก เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยผมจะให้อาจารย์ช่วยขยายประเด็นนี้นะครับ
ครับ
ตอนนี้พักกันก่อนสักครู่ครับ